ผมใส่ถังมัน
นะคะ วันนี้ทำการถอนต้นกล้าเผือกหอมอุบลราชธานีกึ่งน้ำกึ่งบกนะคะ คุณยายก็ขยันขันแข็งนะคะ สนุกสนานในการถอนต้นกล้าเผือกนะคะ
ก็ยังใหญ่บ่พร้อมกัน ผู้ลางคนหัวคือบ่ใหญ่พร้อมกันหรอก มัน
พื้นที่ตรงนี้นะคะ บ้านนาแคนะคะ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีจ้า นะคะ บรรยากาศคึกคักอย่างต่อเนื่องเลยในการปลูกเผือกของเรานะคะ
จะอธิบายเด้อ แม่ สมมุติว่าบ่ตัด แม่เอาไปปลูกลองเบิ่ง หนึ่ง บาดนี้ ถ้ามันบ่อุดมเต็มที่ปุ๊บเนี่ย ถ้าบ่ตัดนี่ เพื่อจะรอม้วนนี่เหมือนนั่นเหี่ยว
พื้นที่ตรงนี้นะคะ จากเดิมน้องเขาปลูกมันสำปะหลังมาก่อนนะคะ เปลี่ยนใจนะคะ มาปลูกเผือกที่พัสภูมิธุรกิจการเกษตรนะคะ ปลูกเต็มพื้นที่ 3 ไร่เลยทีเดียวนะคะ
เนี่ย แต่ว่ามันต้องตัด มันจะไม่เสียเวลานะ ผมบ่ได้บ่ให้ปลูก
บรรยากาศ
แบบโบราณนะแม่ แบบโบราณบ่ได้
ม่วนหลายพี่น้อง มาเด้อ ปลูกเผือกนำกันมื้อนี้จ้า
บ่ทันกิน
มากินต้มไก่ตอนเที่ยงเด้อพี่น้อง
ไอ้ตะกี้บ้านเฮานั่น เฮ็ดเขาว่า
นะคะ
บ่ตัดเห็นบ่
คุณยายก็สนุกสนานในการปลูกเผือกนะคะ
ตัดหญ้า ลักษณะอันเดียวกัน ลักษณะอันเดียวกัน
เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
นี่ ผมคำนวณแล้ว
ทำกันทั้งบ้านเลยนะคะ ในการปลูกเผือก
ขั้นต่ำ
แปลงน้องมาริสานะคะ วัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ
บ่ต้องย้านว่ามันต่ำมันสูงหรอก ตัดมันน้อย
ปลูกเผือก
พอดีพองามมัน
ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ